กับเราอะดิ มัน
เอามันหนีเหรอ
ลงไม้หรือเปล่าเฮ้ยมันลงกับเรามันลงกับเรามันหันหน้าแล้ว
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
ตัวแยกดิ
แป๊บหนึ่งยังไม่พร้อมโอเคพร้อมแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ เพื่อนมันอยู่ไหนเอ่ย เห็นแล้ว โอเคโอเคโดนไปทีนึง
คุณตัวมีเขย่าไหม
มี
เขย่าเขย่าดิ
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
สุดยอด
เหลืออีกที่อยู่ลงไม้อ่ะ
จัดไป เฮ้ยมันเจ็บแล้วนะโดนสองนัด โอ้ยยังไม่โดนเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยหนึ่งอ่ะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ยอ่ะ สวย
หมด
โอ้โห
ทีนี้หมดตีหมด
โคตรตึงนะ
เหลืออีกที่หนึ่งไป
อยู่ไหนเอ่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไปเร็วไปเร็ว ผมพุ่งไปก่อนละ เฮ้ยมีคนขับรถ
โดนหอยเม็ดนึงโอ้โหรถจะพังแล้วมึงจะขับรถไปนู้นเหรอ กูบอกเลยรถมันจะพังแล้ว รถมันไฟขึ้นแล้ว มันจะไม่เก็บความพิเศษ
หวังว่าผมจะไปถึงก่อนมัน
ผมขึ้นไปเรือแล้วกัน คิดว่า คุณเก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะถึงแล้วเรียบร้อย หนีก่อนละ โอ้ผมอยู่กลางดงอุ้ยอุ้ยเจ็บ อุ้ยผมน่าจะโดนว่ะ
ไม่เห็น
โอ้ยบอดเกิดอ่ะเนี้ย โอ้โอ โอ้โอโอ้โอผมโดนผมโดนผมโดน เฮ้ยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย โอ้ยบอดเกิดอ่ะเนี้ย โอ้โหบอด
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งเหลือ สองคนสองมังกรนะ
มังกรไปไหนแล้ววะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวเจมแน่เลยตัวเนี้ย ไม่ต้องเล่นอุ้ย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  บินหนีก่อนเลยอะ โอ้ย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 สวย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โคตรเจ็บอ่ะ
บ้านจิ๋วบ้านจิ๋วบ้านจิ๋ว
นี่ตัวมังกรโคตรเจ็บตัวโดนปะ
บ้านจิ๋วนี้บ้านจิ๋วนี้มี
กำลังปั๊มยาอยู่แน่ๆเลย ไอ้ตัวมังกรโคตรเจ็บเลย
เฮ้ยไล่ละสวย สวย
เจ็บบอด
บอดเหรอ
บอดบอดบอด คนหน้าผม เป็นนะบอดมันเลยไม่หาคน
โดนหัวโดนหัวโดนหัวสวย เออไอตัวนี้แหละไอตีหนึ่งอันนี้ตีหนึ่ง
มังกรมันมังกรตายแล้ว
เออเอออันนี้บอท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  โอ้ย
คนมีใครทำฝังหรอกท้องฟ้า
โอ้น่ารำคาญเลย เดี๋ยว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 ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นี่เจ็บมือข้างหน้าผม
รถเหรอ ไปละ เดี๋ยวเพิ่งดาวนะเดี๋ยวเพิ่งดาวนะแต่ผมกดจากข้างบนเฮ้ยสวยหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
สุดยอด โอ้ย
ตายช็อตไม่รู้จริง
โคตรตึงนะครับ
มันต้องตายเนี่ย ไม่ใช่
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
ไม่กระดาษแล้วมั้ง
อยู่ไหนอะไรผม RPG ยัดเลย ตรงไหนตรงไหนตรงไหนหินเหรอ ตายหมดตายหมด มันมีทั้ง RPG แล้วก็บุ๋งบุ๋ง ตรงไหนอะเห็นละ สวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหลังต้นไม้เห็นไหม
โอเคโอเค
คุณดูเอาเลยหลังต้นไม้
รอไว้รอไว้เดี๋ยวผม RPG อัดเลย
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ โอเค
ต้นไม้ไหนต้นไม้ไหนเห็นละเห็นละ
นี่นะแถวนี้ใช่ปะ
ตายซะ ตูม
เออ
ใช้ได้ใช้ได้มัน
โหดเกิน
โอ้โห16 คิว
โอ้นี่เรา
โคตรตึง
โอ้นี่เราสองคิว ไปนี่เราสองคนรอดไป20 คิวเลยเนี่ย
โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับ